สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเก็บผักนะครับ เมนูวันนี้คือ ยำผักลาว หรือว่ายำผักหลวงพระบางนะครับ มีผักกวางตุ้ง ผักคันจอง ผักบุ้ง ถั่วพู เห็ดหูหนู เห็ดสามอย่างนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี เอาเครื่องปรุงนำไป ย่างไฟนะครับ หรือไปเข้าหม้ออบก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ขิง กระเทียม พริก หอมแดงนะครับ ก่อนนำมาโขลกเนาะ เพิ่มรสชาติด้วยถั่วลิสงคั่ว แล้วก็งาคั่วนะครับ เราคั่วทุกอย่าง ย่างเสร็จแล้วเราก็มาโขลกนะครับ โขลกให้ละเอียดแต่อย่าละเอียดมากนะครับ นำวัตถุดิบที่มีนะครับ ไปลวก ในน้ำเดือดนะครับ ที่ใส่เกลือลงไปเพื่อให้ผักยัง มีสีสันที่สวยงามสีเขียวสดเนาะ ลวกเสร็จแล้วก็มา ด้วยน้ำเย็นน็อกด้วยน้ำเย็นนะครับ เครื่องปรุงก็มี ผง นัวนะครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาอย่างดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาโคเลโคเลเข้ากัน แต่มีพี่หลายคนบอกว่าโคเลด้วยทัพพีมันไม่สะใจ อย่างนั้นก็ ใส่ถุงมือเลยครับ ขยำขยำเลย มันจะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำ พร้อมรับประทานแล้วครับ ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆนะครับ เครื่องเคียงก็อาจจะมีปลาทูทอดนะครับ มีผักที่เก็บมาจากสวนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ยำผักลาว หรือยำผักหลวงพระบาง ฝีมือของคุณป้าวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย